ไร่อ้อยแห้งเขา เพราะเจ้าไม่อยู
เสียงสองเสียง่สอง
ที่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง
สวมเพชรวงใหญ่ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ ทักทายกลางแสงแดด มาใส่ปุ๋ยอ้อยครับมื้อนี้แดดร้อนๆโอ้ รับชมเบิ่งครับพี่น้องการใส่ปุ๋ย อ้อย อ้อยก็สูงแล้วครับเพราะว่าฝนตกหลาย ได้ใส่สาเอาคุณยายเทถิ่มมาล่ะ
นี่จะมีแนวห้อง
ใส่สาครับเพราะว่าค่าอยากน้ำฝนอยู่มันจืดมันหึมก็เลยบ่ได้ใส่ครับเพิ่งได้มาใส่ครับ
หัวก็แห้ง
จนสิลงหน้าแล้วพี่น้องว่าสิใส่ปุ๋ยอ้อยแล้วค่อยสิไปดำหน้าพี่น้อง คุณยายกำลัง ผสมปุ๋ยอยู่
ผมมันได้ เอามาเฮ็ดแบบนี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง
เป็นตาฮ้อนแต่
เฮ้ยสวัสดีอยู่กลางแสงแดด
เป็นตาฮ้อนแต่คุณยาย
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
คุณยาคุณยาคุณยา คุณยา
คุณย่าคุณยาย ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
แผนกตักปุ๋ยครับนี่
เบิดสภาพแล้วตักปุ๋ยครับผสมปุ๋ยให้ สามนุ่ม
นี่เฮียแล้วนะ
เป็นผู้ใส่ เอาถุงคนบ่ ถุงนี้มันกล่องอยากสั่น
สั้นนี่ละอ้อยมันยาวแล้ว
ไปเอาถุงคนบ่
มันสั้นนี่ดีแล้ว อ้อยมันสูง ใส่ปุ๋ยอ้อยพี่น้องเดี๋ยวรีวิว ที่ใส่ปุ๋ยอ้อยจังหน่อยครับ นี่ครับ อันนี้บ่ห่วงลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องนี่ ง่ายๆครับเอากระสอบปุ๋ยมาตัดให้มันเป็นถุงผ้าครับ แล้วก็เอากระตอทอออกมาสิครับเพื่อสิให้ปุ๋ยไหลออกมานี่นะครับ ตรงนี้เอานิ้วโป้อัดครับนิ้วโป้อัดเพื่อสิให้ปุ๋ยออกหลายออกหน่อยหรือบ่ให้ออกเลยก็ นี่ครับตัวควบคุมปุ๋ยก็สิไหลออกนี่เฮาก็ย่าง ผู้ใดมักไว้ก็บ่ต้องมือบีบครับแล่นเอาโลดครับ ครับบ่เมื่อย
ใส่ส่วนไหน
แล่นหาดไปเลยครับน้ำร่องไปเลย
บางคนเอาใส่กระคุเอามืออันว่านเอามันค่อยมันซ่า
มันสิเร็วกว่า เอามือวานเอาครับ
ตัวนี้มันสิเร็วกว่า
โอ้แดดไหมพี่น้อง
สำหรับผู้อ้าวเฮ็ดไงอีกแล้วสำหรับผู้มีรถไถ รถหยอด
แดดคักแดดเนี่ย
ผู้คนมีรถหยอดคนก็เอาใส่รถหยอด เฮายังเป็นคนจนอยู่ ยังบ่ทันได้มีรถไถคือเพิ่นไม่ได้จ้าง เนี่ยกันสิมาจ้างฮอดใส่ปุ๋ยก็สิหนักโพดเนี่ยพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป
เฮามันคนจนแม่หน้ามนก็ไม่มอง
คนจนตัว
<laughs> ยายจนบ่ไร่อ้อยคุณยายหลายอยู่เด้อนี่ แม่นบัดเด้อนี่พี่น้องตะปาเลยครับ
หลายก็พอได้อยากได้กินนั่นแหละบ่พอสิได้รวย้เป็นเศรษฐีคือเพิ่นดอก
โอ จนฮอดกกดูพุ่นครับ
เป็นเศรษฐีมันก็ร้อยไร่พันไร่พุ่นละ
ฮอดต้นไม้ครับ ยาวลงไปข้างล่างครับ ลงไปฮอดเถียงนาไต่เถียงนาลงไปกับแม่นครับ ปลาอ้อยคุณยาย ปลาอ้อยคุณยาโอ้ยติดคุณยาย ไปครับรอรับชมการ ห้อยบัดนี้ครับ การห้อยปุ๋ยตามร่องอ้อยนะครับเนาะ
ห่อนๆพี่น้องเอ้ย เศร้าไห้เศร้าหน้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
ใส่ปุ๋ยอ้อยเราก็ลงหน้าต่อลกกาดำหน้าต่อตัวนี้
ใส่ปุ๋ยอ้อยเราก็ลูกกาดำหน้า
โอ้
แต่งานกับงาน
ยังมันเด็กน้อยไปโรงเรียนครับมื้อนี้ มาไปโรงเรียน แม่นบ่ไปโรงเรียนกับมาบ่ได้หรอกพี่น้องเพราะว่า เพิ่งขายาไปใหม่ๆครับ
อย่าเจือดกัน
ยาจืดก่อนพุ่นละครับค่อยสิได้มาหน้าได้
เดี๋ยวมาลุยทง
นี่ครับพี่น้อง แบบนี้นะครับเราก็ห้อย ห้อยเราก็ย่างไปเลยครับ ตามร่องไว้ ถ้าอยากให้ออกน้อยออกลายอยู่ที่นิ้วโป้งของเราครับ อยู่ที่นิ้ว หัวแม่มือครับถ้าอัดไว้จังซี่ ปุ๋ยมันก็ไหลคอยครับ ถ้าเขาเปิดมันก็ไหลแห้งครับ ถ้าเอานิ้วโป้งออกมันก็ไหลแห้งสิครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับพี่น้อง บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับเอาไปใส่ได้ครับเอาไปเฮ็ดได้ครับ ครับแบบนี้ครับ ย่างไว้ย่างสากก็แล้วก็ปล่อยแห้งครับย่างไว้ก็ปล่อยแห้งสิ ปุ๋ยแพงครับใส่หน่อยๆก็ได้ ใส่พอผิวๆนี่แหละปุ๋ยแพงก็ ปีที่แล้วประมาณทบหนึ่งครับ เข้าโตเลยครับปุ๋ย แพงหลายครับปีนี้ ยังกับแพง ยกเว้นค่าแรง ปุ๋ยคือเติมให้แต่ลูก ภาษาวามีคือบ่เติมให้
ยังก่อน
ปุ๋ยคือเติมให้แต่ลูกชายภาษาวาวีคือบ่เติมให้
สามีเราเขามาเราบ่ได้เขามาเห็นไหม เราจับตัวปะมาเห็ดของเราเอง
ที่งานงอนกันอีก บ่ได้งอนกันมัน
เราสิบ่ทันใจเรา สิบ่ทันใจเราเลยนะ
แดดพี่น้องเอ้ย
คันฝนบ่ตกให้มันแดดคันฝนตกให้มันชื้นมันหึม มันบ่พอดีเนาะคนนี่ก็ได้ ตกสูฝนจมมามันตกมันชื้น บ่ตกมันร้อน
โอ้ยพี่น้อง แดดโซเปลี่ยนโซตายเลยครับ วิ่นแดดพี่น้อง มาครับบัดนี้ ปุ่นน่ะ ผมมองออกไหมครับ ออกไม่ได้กินรอบสองครับตัวนี้ กำลังพอดีกินสมนี่แล้วพี่น้องตัวอื่นสุกไปเบิดแล้ว ตัวนี้กำลังพอดีครับมุงม่วงหน้าหรอกว่า หาไปกินสมก่อนครับพี่น้องเฮ้ย แดดตั้งสี่บ่ได้กินสมโดนเรามันต้องกินสมครับ แกวิ่นแดดครับพี่น้องมาครับหาบักม่วงไปกินสมกันครับ โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกคิดภาพกันน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ตกอยู่เลยครับ ตกอยู่เลยม่วงแก้วคนไหนพวกนี้ ตัวนี้ ม่วงแก้วกินสมแซ่บกันยังแล้ว มาเด้อครับพี่น้องบ้าน เฮ็ดงานแป๊บหนึ่งฝนใหญ่ก็สิมาแล้วครับช่วงบ่ายพี่น้อง สมมันเอาอยู่ครับ ฟ้าแหล่มาพุ่นพี่น้องเอ้ย แหล่กัดตาดพุ่น ฟ้าแหล่มาแล้วครับ แหล่กัดตาดมาแล้ว ยังได้ระบาดนี่ มันสิบ่สะปุ๋ยนี้บ่เตรียม โอ้ฝนใหญ่ครับฝนใหญ่ ครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยอ้อยมื้อนี้ก็สิเกือบเครื่องสวนนะครับมื้ออื่น คิดว่าน่าจะเสร็จหรือบ่เสร็จบ่แน่ใจครับ
ได้เวลา
เวลาสิเข้าไปรับลูกชายแล้ว
สิไปรับลูกรับเต้าแล้ว
บ่าวหนองบัวสิลาไปก่อนครับคลิปนี้
นี่ค่ะ
เด็กน้อยครับสิพร้อมสิเลิกเรียนแล้วครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> ว่างหันมาเลือดเทือดเท่าฟ้าครึ้ม
วันที่ตกบ่ตกซ้ำ
วันฝนสิตกพี่น้องฝนเบยออกฝนได้เฮ็ดต่ออยู่ ไข่แน่อยู่ มื้ออื่นมื้อเฮ้อสิแล้วอยู่ติ <laughs> คันแม่นฝนตกก็บ่แล้วเป็น ไปบ่าวหนองบัวก็จะได้ไปรับลูกรับหลาน มีโอกาสสวัสดีพี่น้องโชคดีมีความสุขกันทุกผู้ทุกคน
โอ้ยบ่ทันไปดอกเว้ายาวอยู่เว้ย
<laughs> โชคดีมีความสุข
โอ
<laughs> ใส่ปุ๋ย้อ้อยซอยกันนะพี่น้องเอ้ยบ่าวหนองบัว